สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ ปัจจุบันอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ บวกเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวโดยจับตาดูผลการประชุมระหว่างผู้นำสหรัฐและผู้นำจีนในการประชุมสุดยอดผู้นำของกลุ่ม จี ยี่สิบ ณ กรุงบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา การประชุมดังกล่าวจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สิ่งที่นักลงทุนจับตาคือการเจรจาเพื่อลดความขัดแย้งกันระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งประเด็นสงครามการค้าและการจัดเก็บภาษีตอบโต้กันไปมายังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้นักลงทุน คาดการณ์ในเชิงบวกว่าการประชุมดังกล่าวอาจจะทำให้สถานการณ์สงครามการค้าเริ่มคลี่คลายลง แต่อย่างไรแล้วก็ตามแนะนำนักลงทุนจับตาดูอีกหนึ่งปัจจัยก็คือกรณีที่รัสเซียปฏิบัติการทางการทหารต่อยูเครนและสร้างความไม่แน่นอนครั้งใหม่ต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐมีการประกาศยกเลิกการพบปะและก็เจรจากันกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียแบบกระทันหันในการประชุม จี ยี่สิบ ในครั้งนี้ ซึ่งการยกเลิกการพบปะกันระหว่างสองผู้นำเป็นการแสดงให้เห็นถึงสหรัฐไม่พึงพอใจกรณีที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการทางการทหาร ต่อยูเครน และหากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอาจจะได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นเพิ่มเติมเช่นกัน ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกจากกรณีนายกอิตาลีวางแผนลดยอดขาดดุลงบประมาณในปี สองพันสิบเก้า สู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมีการเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีของอิตาลีและรัฐมนตรีเศรษฐกิจของอิตาลีทำงานร่วมกันโดยมีการพิจารณาเกี่ยวกับยอดขาดดุลงบประมาณ เพื่อให้สามารถบรรลุข้อตกลงกับสหภาพยุโรป หนังสือพิมพ์ดังกล่าวมีการบ่งชี้ว่ายอดขาดดุลงบประมาณเทียบกับ จี ดี พี ในปีหน้าจะไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ และอิตาลีได้วางเป้าหมายขาดดุลไว้ที่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งประเด็นดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความขัดแย้งของอิตาลีและกลุ่มสหภาพยุโรป ซึ่งการลดลดยอดขาดดุลงบประมาณลงก็จะทำให้สถานการณ์ดังกล่าวคลี่คลายและก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อสกุลเงินยูโร นอกจากนี้ในส่วนของหนังสือพิมพ์ของอิตาลีมีการอ้างอิงรายงานข่าวของนายกรัฐมนตรีอิตาลีว่า อิตาลีเองสามารถหลีกเลี่ยงการดำเนินงานดำเนินการทางวินัยของสหภาพยุโรปต่อแผนงบประมาณในปีหน้าได้ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านงบประมาณและความวิตกกังวลต่อบทการลงโทษของสหภาพยุโรปต่ออิตาลีดูมีท่าทีคลี่คลายลง ทั้งนี้ผู้แทนรัฐบาลของ อี ยู สนับสนุนการเคลื่อนไหวการดำเนินงานทางวินัยต่ออิตาลีประเด็นหนี้สินและเตือนเรื่องความเสี่ยงทางการเงินจากแผนปฏิรูปบำนาญซึ่งจะอนุญาตให้แรงงานเกษียณเร็วกว่า อายุที่กำหนดเอาไว้ในช่วงก่อนหน้า ทั้งนี้นักลงทุนยังคงจับตาดูประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน เมื่อยูเครนพยายามประท้วงการและต่อต้านประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียในการประชุม จี ยี่สิบ แผนการของรัฐบาลยูเครนต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในการประชุมสุดยอดเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ยี่สิบ ประเทศหรือกลุ่ม จี ยี่สิบ สถานการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงการที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการทางการทหารและรัสเซียได้ยิงและยึดเรือรบยูเครนสามลำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้เกิดวิกฤตการณ์ ทางการทหารบริเวณคาบสมุทรไครเมีย ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสารสนเทศกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างไรแล้วก็ตามเป็นการประท้วงให้เห็นว่ายูเครน ไม่พึงพอไม่ไม่ไม่พอใจต่อการปฏิบัติการทางการทหารของรัสเซียในบริเวณดังกล่าว ทางนี้นักลงทุนประเมินว่ากรณีที่ยูเครนและรัสเซียมีท่าทีหรือมีการปฏิบัติการทางการทหารต่อกัน เนื่องจากยูเครนเองได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและกลุ่มสหภาพยุโรป จึงมีท่าทีกล้าแข็งกร้าวกับทางการรัสเซีย ซึ่งประเด็นดังกล่าวอาจจะเพิ่มความตึงเครียดในบริเวณคาบสมุทรไครเมีย และอาจจะส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นให้มีการขยับหรือดีดตัวขึ้นได้อีกครั้ง ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน วาย แอล จี ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ ทั้งนี้ยังคงแนะนำจับตาดู หากราคาทรงตัวหรือรักษาระดับเหนือโซน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ โอกาสที่ราคาจะค่อยๆขยับขึ้น ทดสอบกรอบด้านบนระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังมีค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามหากราคาขยับขึ้นยังไม่สามารถผ่านในส่วนของโซนแนวต้านดังกล่าวได้ อาจเกิดแรงขายทำกำไรสลับออกมาอีกครั้ง แนะนำให้นักลงทุนแบ่งทองคำออกขาย หรือหากรับความเสี่ยงได้อาจเสี่ยงเปิดสถานะขาย โดย stop loss หรือตัดขาดทุนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่หากราคาเคลื่อนไหวระหว่างวันต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาอาจมีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาเพื่อสะสมกำลังที่กรอบด้านล่าง ทั้งนี้แนะนำให้นักลงทุนใช้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อ โดยยังเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ พร้อมทั้งอาจจะมีการจ้างตั้งจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุน เนื่องจากการประชุมระหว่างสหรัฐกับจีนจะมีความชัดเจนในวันเสาร์ ซึ่งอาจจะทำให้ราคาทองคำในวันจันทร์มีความผันผวนหรือการแกว่งตัวค่อนข้างสูง ดังนั้นนักลงทุนหากรับความเสี่ยงได้น้อย อาจจะต้องลดสถานะหรือลดการถือครองทองคำลงเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง